สังคมบอกว่าจะต้องไปเรียน สังคมบอกว่าจะต้องทำงาน หาผักหาหญ้าไม่ได้แล้วเพราะไม่มี ผักหญ้าให้ปลูกจะต้องทำงานนะ เพื่อเอามาเลี้ยงชีพของตนเองขณะทำงาน ก็มีสังคมก็มีสรรเสริญมีนินทามีสุขมีทุกข์ มียศมีตำแหน่งมีได้ลาภมีเสื่อมลาภนี่เป็นอารมณ์ของโลกที่พระองค์เรียกว่าโลกธรรมมันหลอกเราหมดเลยมันหลอกเราให้ลืมเรื่องตายที่กำลังอยู่ข้างหน้าสิ่งเหล่านี้จะไม่มีเลยถ้าโยมอยู่ในป่าในเขา เราก็จะไม่ไม่มาเจอกับสิ่งเหล่านี้และจะเห็นสาระสำคัญของชีวิตอ๋อวันๆก็ไม่มีอะไร รอตาย ซึ่งบางคนก็ตายเร็วตายช้าไปตามแต่ เหตุปัจจัยของแต่ละคนจริงๆชีวิตเท่านี้แต่พอเราเปลี่ยนสถานที่อยู่ในบ้านในเมืองเราก็เลยเจอโลกธรรมที่เยอะขึ้นมากขึ้น มีสังคมมีระบบการปกครองระบบการปกครองก็ เริ่มมีรูปแบบการปกครองหลากหลาย ประชาธิปไตยบ้างไม่ใช่บ้างอะไรบ้าง ก็ทะเลาะเบาะแว้งกันอย่างนี้ว่าแบบไหนดีแบบไหนไม่ดีอารมณ์ทั้งนั้นเลยอารมณ์ของโลกทั้งนั้นเลย ไม่มีอะไรเลยแล้วก็เบียดเบียนกันเพราะความพอใจไม่พอใจกับสิ่งนี้ว่านี้ดีกว่าอันนี้นี้ดีกว่าอันนี้เบียดเบียนกันด้วยวาจาไม่พอก็เบียดเบียนกันด้วยกายเบียดเบียนกันด้วยกายประหารกันด้วยฝ่ามือก้อนดินท่อนไม้ศาสตราอาวุธถึงขั้นปลิดชีพก็เพราะทิฏฐิที่ขัดแย้งกัน ในเรื่องโลกธรรมแค่นั้นเองไม่มีอะไรเพลินกับโลกหลงกับโลกพอมียศขึ้นมาก็มีทุกข์เพราะการเสื่อมยศมีความอยากได้ยศที่สูงขึ้นยศก็เป็นสมมุติที่มอบให้เพื่อการจัดระเบียบในสังคมก็ไปติดยศอีกลาภก็เป็นสิ่งที่มอบให้แลกกับการทำงานของเราทำมาได้ไประหว่างที่เราใช้ชีวิตเป็นอยู่ก่อนตายเราก็จะเจอเรื่องพวกนี้ทีนี้ถ้าเรายึดเรื่องพวกนี้มากมันก็เป็นเหตุให้ทุกข์เกิดขึ้นเพราะไม่มีใครได้สมปรารถนา